สวัสดีค่ะทุกคน พบกับโบจาก The Blind Special Reading Podcast กันนะคะ โดย Podcast ซีซั่น4นี้ก็มาในธีม Music and Movie วันนี้โบจึงเลือกที่จะมาพูดเกี่ยวกับ ภาพยนตร์ในดวงใจ ที่สามารถดูเพื่อฝึกทักษะการฟังภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือเรื่อง Zootopia นั่นเองค่ะ แค่ชื่อก็ฟังดูรู้เลยใช่ไหมคะ ว่ามันเกี่ยวกับอะไร Zoo แปลว่าสวนสัตว์ ดังนั้นเรื่องนี้ก็ต้องเกี่ยวกับสัตว์แน่นอนค่ะ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน3มิติ แนวตลกผจญภัย กำกับโดยไบรอน โฮวาร์ดและริชมอร์ ถูกฉายครั้งแรกในปี 2016 โดยค่ายวอลต์ดิสนีย์ Zootopia เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ 2 ตัวละครหลัก จูดี้ ฮอปส์ ตำรวจกระต่าย และนิก ไวล์ สุนัขจิ้งจอกนักต้มตุ๋น ที่มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ทั้งคู่ต้องร่วมมือไขคดีและฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปด้วยกัน อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป วันนี้โบเลยจะมาเล่าเรื่องย่อของภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ทุกคนฟัง แบบไม่เป็นการสปอย ผ่านบทความเรื่องย่อภาษาอังกฤษ จากเว็บไซต์ Movie House Memories พร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ Zootopia is a modern tale of anthropomorphic mammals that face prejudice and xenophobia that parallel our own challenge in society. Zootopia เป็นเรื่องราวสมัยใหม่ของ anthropomorphic mammals สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ ที่ต้องเผชิญหน้ากับ prejudice อคติ และ xenophobia ความกลัวชาวต่างชาติ ที่เปรียบได้กับความท้าทายของเราเองในสังคม New graduate Judy Hopps starts her first day on the police force with dreams of changing the world. บัณฑิตใหม่ จูดี้ ฮอปส์ เริ่มต้นวันแรกใน The Police Force กองกำลังตำรวจ ด้วยความฝันที่จะเปลี่ยนแปลงโลก She's the first rabbit police officer in Zootopia and oozes with excitement. Unfortunately, Police Chief Bogo assigns her to parking duty instead of fighting crime. เธอเป็นตำรวจกระต่ายตัวแรกในซูโทเปีย และ oozes with excitement เต็มไปด้วยความตื่นเต้น น่าเสียดายที่หัวหน้าตำรวจโบโก assign มอบหมาย ให้เธอทำหน้าที่เป็นตำรวจแผนกจราจร แทนการเป็นตำรวจแผนกอาชญากรรม To him, Judy doesn't belong in a job where big beasts keep the peace. สำหรับโบโกแล้ว จูดี้ไม่สามารถทำงานที่ต้องรักษาความสงบอย่างที่พวก Big Beasts สัตว์ใหญ่ทำกันได้ จากประโยคนี้สื่อได้ว่าโบโกมีความดูถูกจูดี้ที่เป็นสัตว์เล็กไม่อันตรายอย่างกระต่าย ซึ่งกลายมาเป็นตำรวจได้นั่นเองค่ะ Intent on proving herself, Judy accepts Bogo's challenge to find the missing Emmett Otterton in 48 hours or resign. ด้วยความตั้งใจที่จะพิสูจน์ตัวเอง จูดี้ยอมรับคำท้าของโบโกในการค้นหาตัวนากชื่อ เอมมิต ออตเทอร์ตัน ที่หายไป ภายใน 48 ชั่วโมง ไม่อย่างนั้นต้อง resign ลาออก Judy quickly pairs herself up with a con fox named Nick Wilde, the only animal in Zootopia that can help her crack the case. จูดี้จึงได้รีบจับคู่กับ a con fox สุนัขจิ้งจอกนักต้มตุ๋น ชื่อนิก ไวล์ ซึ่งเป็นสัตว์ชนิดเดียวในซูโทเปียที่สามารถช่วยเธอ crack the case ไขคดีได้ Eventually, the two uncover a scheme at the highest levels that pits prey versus predator. Uncover เป็น prefix ของคำว่า cover ที่แปลว่าปกคลุม uncover จึงแปลว่าเปิดโปง และ scheme แปลว่าแผนการ ดังนั้น uncover a scheme จึงมีความหมายว่าเปิดโปงแผนการค่ะ ในที่สุดทั้งสองก็สามารถเปิดโปงแผนการที่ pits prey versus predator คำว่า pit แปลว่าทำให้เกิดความขัดแย้ง prey แปลว่าเหยื่อ predator แปลว่าผู้ล่า จึงแปลว่าทำให้เหยื่อกับผู้ล่าเกิดความขัดแย้งกันได้ In doing so, fear spreads throughout the majority of the population and the minority pay for it. ในแผนการนั้น ความกลัวจึง spread แพร่กระจายไปทั่วประชากรส่วนใหญ่ และคนส่วนน้อยก็จ่ายเพื่อสิ่งนั้น และนี่ก็คือเรื่องย่อทั้งหมดที่โบได้พูดไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แค่ฟังเฉยๆ ก็น่าตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะ ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวจะจบอย่างไร จูดี้กับนิกยังจะได้ทำงานร่วมกันอยู่ไหม ใครคือคนร้ายที่แท้จริงกันแน่ ดังนั้นทุกคนอย่าลืมไปตามดูกันด้วยนะคะ แต่ก่อนจะจากกันไป โบขอฝาก quote สั้นๆ ที่จูดี้ได้พูดไว้ในซูโทเปียว่า Life's a little bit messy. We all make mistakes. No matter what type of animal you are. Change starts with you. ชีวิตมันก็ยุ่งนิดหน่อย เราทุกคนต้องเคยทำผิด ไม่ว่าคุณจะเป็นสัตว์ประเภทใด การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่ตัวคุณ อย่าลืมจำไว้ไปดูนะคะ ว่าประโยคนี้ที่จูดี้พูดจะอยู่ในฉากไหน สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ